เจ้าพวกส้วมอวกาศ
ฉันไปด้วยสิมากันไหมล่ะแมน
นายหลบหลบไปก่อนเดี๋ยวฉันเรียก
โอเคโอเคระวังตัวด้วยนะ
ทำไมมันเละเทะขนาดนี้ พวกส้วมอวกาศมันต้องการอะไรกันแน่ ไม่เหลืออะไรเลยแล้วฉันจะทำยังไงดีเนี่ยเอ๊ะเสียงระฆัง ศัตรูอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวนะนั่นมันเก้าอี้เหรอ ไปไหนแล้วเนี่ยอยู่ไหน เฮ้ยหยุดนะ
เดี๋ยวก่อนอย่ายิงพวกเราไม่ใช่ศัตรู เราเห็นหุ่นแบบพวกนายช่วยมนุษย์ พาเราไปที่ปลอดภัยได้ไหม
กลับไปข้างใน
ไม่ไม่เห็นเหรอ ไฟมันไหม้โบสถ์หมดแล้ว
ระวัง เฮ้ย
พวกแกตาย มานี่อ้อยแกทำเพื่อฉันมานี่เดี๋ยวนี้นะอ้อยนี่แก
ตายซะ เกือบไปแล้วเวลาไปกันเถอะเอ๊ะ พวกนายตายหมดแล้วอย่างนั้นเหรออะไรกันเนี่ยพวกมัน จัดการมนุษย์ไม่เหลือเลยเอ๊ะนั่นตัวอะไร อยู่ไหนแล้ว หายไปแล้วเหรอ
อยู่นี่นี่เอง โดน อย่าอยู่เลยแก
เกือบไปแล้ว ถอยไปแล้วเว้ย
กระจอกชะมัดเลย โอ้ย
เอ๊ะ
สวัสดีพวกส้วมอวกาศ
แก
พวกส้วม
เอาไอ้นี่ออกก่อนแล้วกัน
มากันเต็มเลย
โอ้ย พวกแก ฉันเจ็บขาอีก
พวกแก อย่าเข้ามานะ
ทำไมไอ้บ้านี่มันเล็งมาทางฉัน
พวกเราช่วยชีวิตแกไว้นะ
ใจเย็น เราไม่ได้มาเพื่อทำร้ายใคร ถึงเวลาเป็นเพื่อนกัน แบบเป็นทางการ
ฉันไม่สน
เฮ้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  ฉันไม่ได้ขอร้องแก
เอ๊ะ
จัดการมันเลย
โอ้โหมาไม่หยุดเลย
มาสิว่าพวกแก
มีทั้งพวกส้วมพวกส้วมอวกาศเออ
โยโยโยขอร่วมวงด้วยสิ นี่แน่
เจอนี่หน่อยเป็นไง
แล้วก็ตามด้วยนี่
ตายสักทีสิวะเจ้าบ้า
ให้ฉันเป็นคนปิดฉาก
ทำดีทำดีทำดี
อะไรกันเนี่ย
เมื่อกี้พวกนายเจ๋งมากเลยนะพวกส้วม
นั่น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 น้อย ฉันไม่ยอมตายแน่นอนหรอกนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปจ้า
นี่มัน
ว่าไงทีนี้แกจะโชว์อะไรให้ฉันอีกล่ะ
ขอบคุณนะ
เฮ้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  ไปลุยกัน
พวกมันมากันอีกแล้ว จัดการมาเลย
มันนี่สิพวกแกจะไปไหนนะ
รอฉันด้วยสิเอ็มเจ
หน่อยแกมาช่วยฉันตรงนี้หน่อย
เอ๊ะนี่พวกแกอย่ายุ่งกับเพื่อนฉัน
นี่แน่นี่แน่โอ้ย
ฉันบอกให้ออกไปยังไง
แกห้าวกับฉันเหรอ มากันเยอะเชียวนะลองนี่หน่อย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้
โอ้โห ทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอเนี่ย ฉันเท่หรือเปล่าหัวก้อม
ไร้สาระชะมัด แล้วนี่อะไรกัน รูปภาพ ใครก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย เอ้ย
ลบไปสิวะแกนี่ขวางทางจริง
แล้วฉันก็จะขวางทางแกบ้างเหมือนกัน เอ๊ะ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 โดนของตัวเองไปซะ
ๆน้อยอะไรกันแกทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ ใครกันวะแน่จริงก็ออกมาสิ
เดี๋ยวนะนั่น Large Cameraman เหรอ
ฉันไม่สนว่า Large Camera มง Cameraman อะไร อยากหาเรื่องตายก็เข้ามา
ระวัง
ไอ้แกตาย
สวัสดี Large Cameraman โอกาสนี้สุดท้ายของพวกแก
มีอะไรฉันถูกส่งมาเพื่อฆ่าไอ้ไอ้โจมตีมันเลย
อะไรกันระวังนะ
ขณะนี้กองกำลัง Cameraman เข้ายึดพื้นที่เรียบร้อยแล้ว
ขอบใจ
เอ๊ะนั่นใครอีกนะ
พวกเราไปช่วยแล้วไม่ต้องกลัวนะ
ยังไหวกันอยู่หรือเปล่า
จะทุกคน
หน่อยจะพวกส้วมฉันจะจัดการแกให้หมดเลยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอะไรเนี่ยไอ้
นั่นใครนะ
โอ้ยแกอย่าไว้ยุ่งกับฉันตัวอะไรวะเนี่ย อ้า โอ้ย
มีใครบาดเจ็บตรงไหนบ้างหรือเปล่า
โคตรเจ๋ง
เธอเธอคือใครนะ
รวมกันเป็นหนึ่ง จนถึงวันสุดท้าย
อือได้สิ จนถึงวันสุดท้าย ขอบคุณ